น้องครับ เงินสกุลนี้ร้านเราไม่รับแลกครับ
แต่ นี่มันก็ไม่ได้มีตำหนินะคะ เงินใหม่ด้วย ยังไงพี่ช่วยหน่อยได้ไหมคะ
ไม่รับแลกครับ ขอโทษนะ คิวต่อไปครับ
ทำไมอะคะ ขอเหตุผลด้วย
ไอ้เงินสกุลนี้เขาเลิกใช้กันแล้วจ้ะ ค่าเงินมันเฟ้อ ดูข่าวสารบ้านเมืองบ้างนะ คิวต่อไป
พี่คะ งั้นทั้งซองเนี่ยได้เท่าไหร่อะช่วยได้ไหมอะ
ไม่รับแลก อีกแค่เศษเงินแค่นี้ แลกซื้อข้าวให้หมาแดกยังไม่พอเลยเนาะ เมย์เมย์
เลี้ยงหมายปังเด้
เมย์ไปไปก่อนดีกว่าที่ยามว่าเมย์ เมย์
จบ